คุณกำลังดูสัตว์ที่ไม่ควรมีอยู่ในโลก แต่ตอนนี้มันดันเกิดขึ้นที่ไทยแล้วจริงๆ นี่คือ LILIGER ลูกผสมระหว่างพ่อสิงโตกับแม่ liger ที่เป็นลูกของสิงโตกับเสือ เรียกง่ายๆว่าแมวลูกผสมสามชั้น และใช่ ตอนนี้มีอยู่จริงที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค และน้องตัวนี้ชื่อทองคำอายุห้าขวบ จุดเด่นของน้องทองคำคือ มีป๋องแป๋งสองลูกที่มาพร้อมกับแผงคอสุดโดดเด่น
Huh?
LILIGER จะมีลายเสือจางๆ แต่โครงสร้างคล้ายสิงโตมาก ตัวไม่ใหญ่เท่า liger แต่ก็น่าทึ่งสุดๆ โลกกลมเลยพาเรามารู้ว่า สัตว์ลูกผสมสุดหายากระดับโลก วันนี้มาโผล่ที่เมืองไทยแล้ว ถ้าอยากเห็นตัวจริงเสียงจริง ก็แค่ขับรถไปอยุธยา ไม่ต้องนั่งเครื่องไปแอฟริกา แล้วคุณจะรู้ว่า liger ไม่ใช่ที่สุดของสายพันธุ์อีกต่อไป